ให้เจ้าต้นไม้ไม่ได้เล่นนานเลยนะฮะวันนี้นะครับเจ้า Plants vs Zombies นะครับเราได้ทำการเล่นล่าสุดไปนะฮะในเวอร์ชั่นของ Fusion นั่นเองนะฮะแต่ว่ารอบนี้นะครับเป็นเจ้าไฮบริดครับซึ่งเหมือนกันเลยนะก็คือจะเป็นแบบว่า S1 <laughs> ต้นไม้แบบ <laughs> เวลแรก ต้นไม้บวกกับอะไรก็ไม่รู้แต่ใช่ครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ไม่ใช่เจ้าฟิวชั่นนะฮะซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับเจ้าไฮบริดนะครับมีอะไรให้เล่นมากกว่าเจ้าฟิวชั่นเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันไปเวลแรกก่อนเลยผมได้ข่าวแบบมันรวมนู่นรวม <laughs> เนี่ย คือแบบ เอาหายไปไหนล่ะ ไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> เอาไงดี มันหายไปแล้ว <laughs> กำลังจะบอกเลยว่าคือในเวอร์ชันนี้นะครับเนี่ยเขารวมมาให้เรียบร้อยแล้วมันหายไปไหนเนี่ยอ่ะเล่นไม่ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้า Twin Pea Sunflower เจ้า sunflower กับถั่วลันเตารวมกันเรียบร้อยส่วนอันนี้อะไรเนี่ยเจ้าถั่วรวมกับ sunflower ดอกไม้แล้วนี่อะไรนี่ <laughs> เจ้า sunflower bomb ครับดอกไม้ระเบิด วอลนัทไฟเผาหัวร้อน เห็ด ที่อยู่ในดินเจ้าน้ำแข็งที่รวมร่างกับอบิเกลใครอีกไอ้เจ้าตัวที่อยู่ในน้ำมันคือตัวอะไรอ่ะ เจ้าแมวน้ำหรือเปล่าใช่ไหม อ่ะดูหน่อยสิเป็นไงบ้าง นี่คือผมวางได้เลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวทำไมอันใหญ่แบบนี้ล่ะเก็บมาได้อัน50โอ้ก็เท่าเดิมนี่ <laughs> ปรับให้มันใหญ่ขึ้นทำไม โอ้โหเดี๋ยว ไม่ต้องมาเฮ้ยเลยเราต้องเอาเจ้าตัวนี้ออกมาไอ้นี่คือดอกไม้ใช่ไหมถ้าพูดตามตรง และถั่วมันมีความสามารถอะไรนะผมลืมแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห ผลิตให้เองเลยเหรอไหวไหมเนี่ยเดี๋ยว เอาเจ้าถั่วเอาน้ำแข็งมา น้ำแข็งมาครับเจ้าถั่วแล้วเจ้าไฟนี่คืออะไรครับเจ้าไฟลองดูหน่อยเจ้าไฟ เจ้าโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เจ้าตัวน้ำแข็งน้ำชม โอ้โหเรียกได้ว่า target ลงเล็งเป้าหมาย เองเลยครับโคตรขี้โกงตัวนี้โอ้โหแล้วตัวนี้เป็นไฟครับ เรียบร้อย ยิ่งกินยิ่งร้อน เผ็ดแสบคอจนหัวหลุดเลย <laughs> เผ็ดเกินไปแล้วเจ้าถั่วนี่สรุปคือยังไงกันแน่นะ เจ้าถั่วกินหน่อยได้ไหมลองกินเจ้าถั่วดู เจ้ากวยกินเจ้าถั่วให้ดูหน่อยสิ เอา เดินผ่านซะงั้น อะไรเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นเจ้าถั่วที่เรียกได้ว่า ผลิตเจ้า sunflower ให้เรานะครับ ผลิตดวงอาทิตย์นะให้เราแบบไม่จำกัด และก็ไม่โดนกินด้วย แล้วนี้ล่ะ เจ้าตัวระเบิด เห็ดหอมอันนี้คือเจ้าเชอร์รี่เชอร์รี่ดอกไม้ ลองดูหน่อยสิระเบิดออกมา โอ้โอ้โห <laughs> เจ้าตัวที่โดนระเบิดครับ ให้เป็นแสงเรานะฮะ ให้เป็นแสงอาทิตย์เรานะฮะแต่ว่าตัวที่โกงที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวน้ำแข็ง โอ้ เดี๋ยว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 คือถ้าผ่านเจ้าหัวแบบนะแบบหนึ่งนะ เจ้าวอลนัท จะกลายเป็นไฟด้วยครับท่านผู้ชมดูนี่เห็นไหมจากน้ำแข็งเป็น กระสุนไฟ โอ้ my god แล้วนี่เดี๋ยว เขาตื่นขึ้นมาเลยครับ เจ้าระเบิดเห็ดหอม เอาไว้ข้างหน้าได้ไหมอย่าเพิ่งโดนกินก่อน โอ้สวยแล้วไงโดนกินก่อนแน่เลยตัวนี้ <laughs> แข็งแกร่งมากเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ร่างแรกก็มีบัวโล่มาเลยเหรอ โอ้โห เก่งไปไหนเนี่ยเอามาเพิ่มเยอะๆครับ แล้วก็เจ้าตัววอลนัทด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะวางเจ้าตัวเขาเรียกว่า เห็ดหอมระเบิด เอาไว้หลังวอลนัทละกัน เดี๋ยวให้เขาโตก่อน เดี๋ยวโตเสร็จเดี๋ยวผมจะขุดวอลนัททิ้งนะฮะ จะได้ดูนะครับว่าระเบิดเนี่ยจะเป็นยังไง ผมคิดว่าเจ้าตัวนี้นะระเบิดออกมาแล้วจะกลายเป็นเขาเรียกว่า sunflower หรือว่าเป็นดวงอาทิตย์ให้เราแน่เลยใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเขาคือเห็ดหอมในตอนกลางคืน เดี๋ยวนะ ด่านบอส เอ้า กดผิด โอ้ ไปขุดเห็ดหอมซะงั้น เอาใหม่ โอ้ มีช็อกโกแลตให้ด้วย <laughs> ขอบคุณมาก เอาระเบิด sunflower ไป บ้อง แล้วก็ขอ sunflower กลับ โอ้ยนี่คุ้มมากเลยนะ เจ้าระเบิด sunflower เนี่ย อ่ะ เห็ดหอมเราโตแล้ว ลองดูหน่อยสิ ขุดออกเลยครับ เขาจะอยู่รอดถึงตรงนี้ไหมเนี่ย ไม่ โอ้ ที่แตกสลายก่อนอีกแล้ว สู้ๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ถึง ถึงหน่อยเหอะ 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 ใกล้แล้วใกล้แล้วระเบิดตูมนี่ไง โอ้ เป็นการระเบิดใช้เงิน0 บาท แล้วก็ได้เจ้า sunflower มาฟรีด้วยนะครับ อ่ะถือว่าคุ้มอยู่นะเจ้าตัวนี้ อ่ะที่เหลือก็วาง <laughs> เจ้าถั่วลันเตา วางเจ้าวอลนัทไฟ แล้วก็ วางทุกอย่างเงินไม่อั้นแล้วตอนนี้ ด่านบอสแล้วครับ รู้สึกว่าเจ้าถั่วเนี่ยวางบนหัวก็ได้นะ อย่างเงี้ย เออดีแฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าระเบิด sunflower นะฮะ ระเบิดสักที่หนึ่งตรงนี้ก็ได้ ปัง เรียบร้อย นี่นะครับ กินซอมบี้แล้วก็เปลี่ยนเลนซอมบี้เวลามีคนมากินเขาโอ้ แสดงว่าเวลาเขา cooldown แบบเขาอิ่มข้าวเนี่ย <laughs> ใช่ไหม เวลาซอมบี้มากินก็จะเปลี่ยนเลนให้เออดีดีดี วางตัวก่อนแล้วกันช่วงแรกเงินลดลงด้วยนะ ปกติเนี่ยเขาใช้ประมาณ 150 บาทนะครับ เหลือ100เดียว คุ้มค่ามาก โอ้โหแต่ว่าออกมาก็โหดเลยนะ เป็นเหล็กเลยอ่ะ สมแล้วที่ฝั่งเราก็เก่งเหมือนกันฝั่งเขาก็เก่ง โอ้เดี๋ยวเขากัดซอมบี้แล้วเขาเปลี่ยนเลนซอมบี้หรอ เดี๋ยวนะ <laughs> อะไรเนี่ยนึกว่าจะแบบกินเข้าไปแล้วเวลาแบบเขาอิ่มท้องอะไรเงี้ยจะได้ป้องกันให้แบบไม่มีใครมากินเขา อันนี้เปลี่ยนเลนแบบกัดแล้วเปลี่ยนเลนเลยเหรอลองใหม่สิชึบโอ้ กัดปุ๊บเปลี่ยนเลนเดี๋ยวนะ โอ้โห <laughs> ไอ้นี่มันเก่งขึ้นไหมเนี่ยรู้สึกว่าอ่อนลงนี่เอาเจ้าน้ำแข็งมาสิแล้วเขาเปลี่ยนเลนเจ้าตัวนี้ได้ไหมเจ้ารถถังกัด <laughs> เนี่ยที่แบบนี้กินได้อะไรเนี่ยงงหมดแล้วรู้สึกว่าเขากินตัวเล็กได้ไหม เนี่ยเจ้าตัวเล็ก ชึบโอ้โหกินตัวใหญ่ได้ครับ แต่ว่ากินเจ้าตัวมีถังข้างบนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้มีคนกัดเขานะเขาเปลี่ยนเลนไปข้างบนเลยนะครับเจ้าตัวเล็กกินได้ไหมโอ้หัวหลุดก่อนอ่ะ เจ้าถังเนี่ยเจ้าถังกินไม่ได้แฮะทำไมล่ะ ไม่เข้าใจเอ๊ะเจ้าตัว กลวยก็กินไม่ได้นะหรือว่าคนที่มีอะไรอยู่บนหัวนี่กินไม่ได้ใช่ไหม อันนี้กัดแล้วโอ้รู้สึกไม่อร่อยเลย <laughs> โอ้โหยกเลนไปไกลเลยแล้วถ้าเราวางอย่างนี้ล่ะเนี่ย โอ้โห <laughs> สลับเลนไปไปมาอย่างนี้เหรอ อ๋อ เจ้าตัวที่แบบมีแบบ เนี่ยเขาสามารถกินได้แบบพวกรถใหญ่ๆนะเจ้าตัวรถที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยคือแบบไม่เขาไม่กินนะเขาเลิกกิน <laughs> ดูโอ้โหเจ้ากลวยอะไรนี่คือไม่กินเจ้าตัวที่แบบมีประตูก็ไม่กินนะครับกินแค่ตัวมีรถเดี๋ยว เขากลืนไม่ทันโอ้โหโดนเหยียบได้ด้วยครับ แสดงว่าต้องช่วยเขานิดนึง ในการระเบิดสักนิดนึงเข้าใจละเดี๋ยวนะแล้วรถทำไมมีหนังสือพิมพ์ <laughs> เพิ่งสังเกตอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวขับรถไวได้ด้วยเหรออ้าว <laughs> อะไรเนี่ย รวมมิตรไปหมดแล้วครับโอ้โหไม่ใช่แค่เรารวมมิตรนะเจ้าซอมบี้ก็รวมมิตรด้วยเนี่ยเขากัดไม่ยั้งเลยนะเขากัดไม่ยั้งเลยนะ <laughs> เขากัดแบบเปลี่ยนเลนแล้วถ้าสมมุติแบบเราวางแบบเนี้ย ทั้งหมดเลยทั้งแถวเลยมันจะเป็นไงเนี่ย เขาก็จะสลับกันมั่วๆอย่างนี้เหรอ <laughs> โอ้ยอันนี้เก่งอะเนี่ยพูดไปพูดมาอ่ะมาอีกตัวแล้วครับมาครบ5ตัวเรียบร้อยเดี๋ยวรอให้ข้างบนเขาอิ่มท้องก่อนนะอ่ะข้างบนอิ่มท้องแล้วครับอ่ะลองดู ว่าเจ้าซอมบี้เนี่ย ถ้าเดินทางโอ้เจ้ารถมาครับเนี่ยเขาก็จะขยับไม่หยุดเลยนะ <laughs> เปลี่ยนเลนไปไปมาขี้โกงเนี่ย ถ้าแบบเขายังไม่อิ่มท้องนะเขากัดรัวๆแล้วผู้ชมดู โหกัดเปลี่ยนเลนรัวๆแต่ว่าไม่นะเจ้ารถเดี๋ยวเจ้ารถยา ระเบิดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว <laughs> ท่านผู้ชมดูไม่มีใครผ่านมาได้บ้าแต่ยึกยักยึกยักครับโอ้โหผ่านเจ้าตัวนี้ไม่ได้จริงๆครับขี้โกงมาก <laughs> ขี้โกงมากครับ ไม่มีใครผ่านได้จริงครับ มาเพิ่มหน่อยดูซิว่าจะมีใครผ่านเจ้าตัวนี้มาได้ไหม <laughs> ไม่รอดครับ อันนี้เจ้า Pea Shooter ครับที่แบบว่าชูสองรอบใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่าเขารวมกับเจ้ากระบองเพชรแน่เลย จะยิงออกมาเป็นหนามเหรอ <laughs> อะไรเนี่ย หมุนซะด้วย <laughs> โอ้วางได้เลยฮะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนโอ้มาแล้วครับมาเดี๋ยวเราลองดูสักตัวหนึ่งอ่ะตรงนี้โอ้นี่จริงด้วยท่านผู้ชม ยิงเป็นเจ้าตัวนี้ครับเจ้ากระบองเพชรฮะ โอ้ ใช้ได้นะ ยิงทะลุครับ ถือว่าถ้าแบบว่าตัวเยอะๆเนี่ยน่าจะเก่งโอ้โห <laughs> เจ้าถังมาตั้งแต่เวฟแรกเลยเหรออีกแล้วอ่ะแกไป เปลี่ยนเลนไปเลย เจ้าหัวเหล็กสู้กับเจ้ากระบองเพชรครับ เป็นไงไหวไหม เรียกได้ว่าก็ damage ไม่ได้แรงนะครับแต่ว่า <laughs> เจ้าตัวประตูครับเมื่อกี้หัวหลุดไปเลยโอ้โห ทะลุครับเจ้าตัวนักวิ่งที่แบบเป็นวอลนัทอยู่ไหน <laughs> ขอลองดูหน่อยได้ไหมว่ามันแข็งแค่ไหน ไอ้ข้างบนนั้นอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย มาข้างล่างได้ทีโอ้เดี๋ยว แข็งโป๊กครับเดี๋ยวเพิ่งเห็น ทนไหวไหม โอ้ ค้างไปแล้วเดี๋ยวทุกคนช่วยด้วย โอเคโอ้โหเกือบโอ้โหเกือบไม่รอด <laughs> อะไรเนี่ยมาใส่เจ้าตัวหนามครบทุกช่องเรียบร้อยยิงทะลุทุกตัวครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าน้ำแข็งมาเพิ่มแล้วกันอะ จะได้มาช่วยสโลหน่อย เรียบร้อยครับเฟสสุดท้ายครับเอาเจ้าถั่วมาเอาเจ้าเถาวัลย์ แล้วก็เอาระเบิดเก็บตังค์ซื้อระเบิด อ่ะระเบิดหน่อย เรียบร้อยครับ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย มีคนสามารถอยู่บนหัวเขาได้เหรอ โอ้ น่ารักแค่ ไอเดียดีมากเลยอ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับวิวที่4นะฮะกลางคืนเรียบร้อยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ